ที่ช่วยชี้เบาะแสนะคะจนทำให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถไปตรวจแล้วก็ไปพบเจอรถรวมไปถึงได้สังหารผู้ที่เป็นคนลงมือด้วยในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่มีการช่วยเหลือกันค่ะ ส่วนการที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยเป็นหูเป็นตานะคะก็มีคนถามเหมือนกันว่าแล้วจะกลายเป็นเป้าหมายของผู้ก่อเหตุหรือว่าผู้ก่อการร้ายหรือไม่นะคะท่านก็บอกว่าการก่อการร้ายเนี่ยก็ต้องเล็งไปที่กลุ่มคนอ่อนแอไม่ว่าจะเป็นครูนะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มคนหาเช้ากินค่ำคนต่างถิ่นคนที่ไม่มีการระมัดระวังตัวรวมไปถึงแม้แต่เจ้าหน้าที่หรือว่าอาสาเองที่อาจจะ
ค่ะ
มีการเผลอเลยนะคะก็อาจจะโดนก่อเหตุเข้าไปด้วยส่วนความหนักเบาเนี่ยอยู่ที่การกระทำและก็เป้าหมายว่ารุนแรงเพียงใดค่ะ
ค่ะทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะจารุพงษ์เรืองสุวรรณตอนนี้ได้สั่งการไปถึง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัด ชายแดนทางภาคใต้แล้วนะคะว่าจะต้องพิสูจน์ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นมีหูตาเป็นสับปะรดต้องคาดการได้นะคะว่าคนร้ายในคดีแต่ละคดีนั้น โดยเฉพาะคดีนี้ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยนะคะไปพักกับญาติคนใดจนสามารถวิสามัญคนร้ายในคดีนี้ได้ที่เป็นระดับแกนนำ RKK นะคะ ขณะเดียวกันก็ถือว่าการที่นำเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามาเป็นส่วนร่วมในครั้งนี้เป็นแนวร่วมในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่า มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะกำนันนิวส์ก็จะสามารถส่งข่าวไปยังพื้นที่ข้างเคียงได้เหมือนกันนะคะก็มั่นใจว่าคนร้ายที่บาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไปยังพื้นที่ใกล้เคียงและคนร้ายพวกนี้จะแอบซ่อนเพื่อรักษาตัวกำนันนิวส์นี่แหละค่ะจะต้องตรวจสอบแล้วก็หากพบตัวก็ส่งไปรักษาตัวจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งคือเรื่องของการแจ้งข่าวสารต่อเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้รัฐบาลค่อนข้างให้ความสำคัญกับกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นจุดสำคัญในการหาข้อมูลจากพื้นที่เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็จะรับข้อมูลจากการข่าวในการทำงานมาพอวันนี้มีกำนันนิวส์นะคะเพิ่มขึ้นก็บ่งบอกได้เลยนะคะว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะว่าข่าวในกลุ่มของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะถูกตัวและก็ถูกทางมากที่สุดค่ะทางการข่าวของเจ้าหน้าที่นะคะพอได้รับการบอกเหตุ บอกการคาดการณ์มาแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้มีการวางแผนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการปรับปรุงข่าวนะคะบอกว่ามีมาตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมเป็นต้นมาแล้ว เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ว่าเจ้าหน้าที่นั้นสามารถระงับเหตุการณ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ระเบิด การตรวจพบวัตถุต้องสงสัย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็มาจากเบาะแสของประชาชนที่ส่งข้อมูลมาด้วย ถ้าคนในพื้นที่เองนะคะบางครั้งอาจจะบ้านอยู่ไกลจากผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าไกลจากกำนันนะคะก็สามารถส่งข้อมูลไปได้อย่างหมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
1890 ได้นะคะ ก็ประชาชนจะได้มั่นใจด้วยนะคะว่า พอส่งข่าวไปแล้วเนี่ยตัวเองน่าจะปลอดภัย แล้วก็ทางการยืนยันนะคะว่าจะเก็บรักษาความลับ หรือว่าสิ่งที่บอกมานี้เนี่ยไม่แพร่งพรายให้ผู้อื่นได้ทราบเป็นเด็ดขาดว่ารับรู้มาจากใครค่ะ
ค่ะส่วนการเตรียมประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่นะคะตอนนี้ก็ประกาศไปแล้วนะคะในพื้นที่ 6 ตำบล 2 อำเภอนะคะตอนนี้ ประกาศไป 24 ชั่วโมงตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันนี้ไปจนถึง
ค่ะ
6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะในโลกสังคมออนไลน์คุณรังสีมาก็มีการแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานานะคะแต่ส่วนใหญ่ในวันนี้ที่มีการโพสต์ข้อความต่างๆลงในสังคมออนไลน์แล้วก็โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น
อืม
Twitter หรือว่า Facebook นะคะส่วนใหญ่ร่วมแสดงความชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะพร้อมกับโพสต์ข้อความในเชิงถูกใจหลังทราบข่าวทหารนาวิกโยธินประทะกับแนวร่วมก่อความไม่สงบลอบยิงฐานปฏิบัติการแต่ว่ากลับถูกตอบโต้จนเสียชีวิตทั้ง
ค่ะ
17 ศพค่ะ
ค่ะก็ทำให้คนในโลกโซเชียลนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะหรือว่าตาม เว็บไซต์ที่มีการให้โพสต์แสดงความคิดเห็นต่างๆเนี่ยก็มีการแชร์ข่าวต่อๆกันไปค่ะบางคนก็เข้ามากดไลค์นะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ก็นี่แหละให้กำลังใจ
ค่ะ
กับทหารกับผู้ปฏิบัติการในพื้นที่ค่ะแล้วก็ชื่นชมการข่าวของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะมีบางกลุ่มเหมือนกันที่แสดงความคิดเห็นในลักษณะสะใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางกลุ่มนี่ก็สาปแช่งเลย
ค่ะ
นะคะว่าให้คนร้ายหรือว่ากลุ่มผู้ไม่หวังดีเนี่ยตายไปให้หมดจากบ้านเมืองบ้านเมืองนั้นจะได้สงบมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็หลายๆคนนะคะคงรู้สึกอัดอั้นกับข่าวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันตื่นมาตอนเช้าๆเนี่ยหลายๆคนจะได้รับทราบแต่ข่าวสลดนะ
อืม ค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะที่เกิดเหตุคาร์บอมด้วยล่าสุดนั้นแล้วก็มาเช้าวันนี้หลายๆคนพอเห็นข่าวว่าเกิดเหตุยิงปะทะกันสิ่งที่อยากรู้ในตอนแรกก็คือมีเจ้าหน้าที่สูญเสียหรือเปล่าแต่พอข่าวออกมาเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่สูญเสียนะคะหลายๆคนก็เลยแสดงความดีใจแล้วก็สะใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นเองก็
ค่ะ อืม
รวมไปถึงประชาชนบริสุทธิ์นะคะมักจะถูกลอบทำร้ายจนบาดเจ็บแล้วก็ล้มตายไปจำนวนมากแล้วตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์ร้ายมาตั้งแต่ปี 2547 นะคะมาจนถึงในปัจจุบันนี้ก็มากกว่า 9 ปีแล้วนะคะที่สถานการณ์ไฟใต้นั้นร้อนระอุมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะก็บางครั้งที่เราเห็นภาพข่าวประชาชนพ่อค้าคนธรรมดานะคะต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่กลับไม่ปรากฏว่ามีผู้ก่อการร้ายถูกจับกุมหรือว่าเสียชีวิตด้วยนะคะครั้งนี้ทีเดียวรวดเลย
ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอตามต่อนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถติดตามตัวคนร้ายที่หลบหนีใช่ที่เหลือเนี่ยมีทั้งบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไปอยู่อาจจะไป
16 11 ศพ ค่ะ ที่เหลือนะ
รักษาตัวอยู่ซึ่งตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปตรวจสอบเหมือนกันนะคะว่ามีคนบาดเจ็บเข้ามารักษาตัวหรือเปล่าแต่ว่าเชื่อว่าคงจะขึ้นเขาไปแล้วแหละ
ค่ะ นะคะก็ถ้าบนเขาเนี่ยการรักษาพยาบาลมันก็ไม่ได้ดีเหมือนในโรงพยาบาล
ค่ะ
อาจจะตามไปพบเป็นศพก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องทำการไปตรวจค้นต่อไปค่ะแต่เบื้องต้นก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะคะสำหรับทหารไทยใจกล้าที่ดูแลรักษาผืนแผ่นดินไทยของเราเอาไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะยังอยู่ในเรื่องของกระทรวงมหาดไทยอยู่นะคะเพราะว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะคะก็จะเดินทางลงไปในพื้นที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะจะเดินทางลงไปพื้นที่จังหวัดเชียงรายพร้อมกับนายกรัฐมนตรีนะคะในระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 กุมภาพันธ์นี้นะคะเพื่อที่จะลงไปตรวจเยี่ยมด่านชายแดนบริเวณจังหวัดเชียงรายนะคะก็จะไปดูชายแดนด่านที่
ค่ะ
2 ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อติดตามปัญหาและอุปสรรคในการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะหรือว่า AEC ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะด่านแม่สายด่านที่ 2 นี้นะคะเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีรถผ่านเข้าออกน้อยมากนะคะเนื่องจากรถขนส่งสินค้าจากประเทศจีนนั้นไม่สามารถนำรถขนาดใหญ่ผ่านเข้ามาทางประเทศพม่าได้นะคะเนื่องจากว่าไม่ใช่ประเทศที่มีพรมแดนติดกันทำให้ต้องมีการเปลี่ยนรถเป็นรถคันเล็กลงนะคะจึงเป็นปัญหาในการส่งสินค้าแม้ปัญหานี้จะเป็นปัญหาระหว่างพม่ากับจีนแต่ประเทศไทยนั้นก็ส่งผลกระทบเหมือนกันนะคะเรารับรู้ปัญหาแล้วก็วางแผนที่จะหาทางแก้ไขปัญหานี้ในการที่จะส่งเสริมด้านในฝั่งไทยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะและนอกจากด่านที่2ของทางเชียงรายแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีอีกที่หนึ่งที่ตอนนี้มีปัญหาเหมือนกันแล้วก็ทางนายกต้องลงไปติดตามความคืบหน้านั่นก็คือการเปิดท่าเรือเชียงของค่ะซึ่งเปิดให้บริการมาตั้งแต่เดือนเมษายนในปีที่แล้วนะคะเพื่อรับทราบถึงปัญหาแล้วก็อุปสรรครวมไปถึงติดตามความคืบหน้าการสร้างถนนและการสร้างสะพานเชื่อมไทยลาวที่อำเภอเชียงของที่ต้องมีกำหนดให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมปีนี้นะคะโดยจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในการเปิดด่านเชียงของในอนาคตด้วยซึ่งเรื่องนี้เองรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับการทำจุดกระจายสินค้าอาเซียนตามแผนเดิมเนี่ยจะมีจุดกระจายสินค้า ทั้งที่แม่สายแล้วก็เชียงของค่ะ ซึ่งรัฐบาลเห็นว่าหากทำกระจายออกไปแล้วเนี่ยคะจะต้องมีการมาลงทุนมาก ซึ่งอาจจะพิจารณาเลือกทำจุดกระจายสินค้าจุดเดียว หรือว่าทำจุดกระจายสินค้าทุกด่าน แต่ว่าต้องสามารถเชื่อมโยงกันได้ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นการลงพื้นที่นะคะของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยลงไปในพื้นที่จังหวัดตากนะคะทางอำเภอแม่สอดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะก็ลงในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ นายกก็จะฉลองวาเลนไทน์ที่ภาคเหนือเลยนะ
ใช่
คะ เพราะว่าจะอยู่วันที่ 13 แล้วก็ 14 ด้วย ไปตรวจทั้งที่ด่านนะคะ แล้วก็ไปดูที่ท่าเรือด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็น่าจะคึกคักพอสมควรนะคะที่นั่น
สำหรับเรื่องของสะพานเชื่อมไทยลาวเนี่ยก็อยากจะให้เร่งรัดเปิดให้เร็วๆนะเพราะว่าจะทำให้การเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะจากประเทศไทยไปประเทศลาวเนี่ยมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงทางฝั่งของจังหวัดเชียงรายที่ไปทางพม่าด้วยนะคะพม่าเนี่ยอยากไปมากอยากมีโอกาสไปมากเลยคุณรังสิมา
อืม ค่ะ ค่ะ เนี่ยดิฉันว่าจะจองทัวร์ไปสิ้นปี คุณแม่ฉันอยากไปมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีการเปิดสะพานมีทางเชื่อมเข้าถึงด้วยกันง่ายขึ้นแล้วเนี่ย การท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นด้วยความสบายสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอกาสที่จะได้ไปพม่าเนี่ยมันยากเพราะว่าประเทศเขาปิด
มันต้องซื้อ ตั๋วเครื่องบินอย่างเดียวนะ
ใช่ประเทศเขาค่อนข้างที่จะเป็นประเทศปิดนะคะแต่ว่าพอจะเข้า AEC เนี่ย
ค่ะ
ก็มีช่องทางที่ นักท่องเที่ยวอย่างเราๆเนี่ยนะคะจะสามารถเข้าไปท่องเที่ยวที่ประเทศพม่าได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีหลายสถานที่สำคัญนะคะที่จะให้เราได้ไปท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายทั้งเจดีย์ชเวดากองนะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
คนปีมะเมียเนี่ยอย่างดิฉันเนี่ยจะต้องไป
นี่แหละ คุณแม่ดิฉันด้วย เดี๋ยวคุณจิรวรรณพาคุณแม่ดิฉันไปด้วยนะคะ
ไหว้เลย ไปด้วยกันได้นะคะเดี๋ยว
<laughs> ค่ะ
จัดทริปไป
นะคะ จะได้สมใจด้วยแล้วก็ไปได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดมีการเปิดจริงๆเนี่ย การเดินทางนอกจากจะสะดวกสบาย น่าจะประหยัดขึ้นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ต้อง
ค่ะ
ใครที่อยากเดินทางแบบสบายๆนะคะไม่เร่งรีบมากขับรถไป
อืม ค่ะ
นะคะก็ได้ดูทิวทัศน์
บรรยากาศข้างทางไปด้วยนะคะ
สองข้างทาง
ว่ามีความแปลกหรือว่าแตกต่างจากบ้านเราอย่างไร รวมไปถึงคนพม่าเอง บางครั้งเขามองกลับเข้ามานะคะ ได้ดูจากภาพข่าว เขาก็อยากมาเที่ยวบ้านเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะก็จะได้สามารถแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้นะคะ การค้าก็น่าจะดีขึ้น ความสัมพันธ์ก็น่าจะแน่นแฟ้นมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะมาติดตามปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ทางภาคเหนือนะคะหลายจังหวัดตอนนี้นะคะโดยเฉพาะจังหวัดลำปางค่ะค่าของหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศเนี่ยเกือบจะเกินค่ามาตรฐานแล้วนะคะทะลุ100ไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ค่ะ อืม สักครู่ค่ะ